โน๊ต เชิญยิ้มโผล่คอมเมนต์ “สุนารี หลังฟาดเคราะห์ใหญ่ขับรถใหม่ป้ายแดงชนท้ายจังๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกคนที่มากความสามารถสำหรับสุนารีราชสีมา ที่เป็นนักร้องและราชินีเพลงลูกทุ่งไทยจากเมืองย่าโม และมีเสียงหนาเป็นเอกลักษณ์มักหาคนเลียนแบบได้ยาก นอกจากนี้แล้วสุนารีสามารถร้องเพลงโดยสื่ออารมณ์ผ่านเสียงร้องออกมาได้เป็นอย่างดี มีไวเบรโต้หรือลูกคอที่หาตัวจับยาก และต้องบอกว่างานเข้าเมื่อ สุนารี กุมขมับขับรถป้ายแดงใหม่เอี่ยมชนท้ายจังๆ พร้อมโชว์ป้ายทะเบียนสวยๆ โดยงานนี้ สุนารี ก็ได้โพสต์รูปภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โดยได้ระบุข้อความว่า จิ้มตูดเขาแต่เช้าเลยสุนเอ้ย ท่ามกลางเพื่อนในวงการบันเทิงที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายว่า งวดนี้ล่ะ อ้าวปลอดภัยดีเน้อ โดยป้ายทะเบียนรถของ สุนารี ที่ขับชนคือสอเสือแปดเก้าแปดศูนย์ รวมไปถึงตลกรุ่นใหญ่อย่างโน๊ต เชิญยิ้มโผล่คอมเมนต์ “สุนารี หลังฟาดเคราะห์ใหญ่ขับรถใหม่ป้ายแดงชนท้ายซึ่ง โน๊ต เชิญยิ้ม นั้นได้แสดงความคิดเห็นว่า แปดสิบ ต้องมาแววคุณศูนย์นั่นเอง